สวัสดีครับพบกับช่องกบวันกินง่าย ชาแนล นะครับ วันนี้กบวันที่มากินข้าวกับบักนัดนะครับนะครับ <laughs> บักนัดหน่วยเดียวนี่แหละครับกินง่ายๆนะครับกินง่ายๆสไตล์กบวันนะครับกินง่ายๆนะครับเพราะว่า มันทรงก็สิหวานนะครับมันฉ่ำดีนะครับนะครับบักนัดครับฉ่ำๆเลยนะครับ บักนัดแท้ผมนี่แหละครับ เพราะว่าอยู่ทั้ง หลังดงเพิ่นกับปลูกได้นะครับบักนัดนะครับบักนัดมันหวานนะครับ ว่ากบวันก็กินง่ายๆแล้วบ่พานะครับบ่พามันเด็ดนั่นนะครับกินน้ำเข่าแล้วครับ นะครับ กินเข่านะครับอยู่หมองงานกินง่ายๆนะครับ นะครับไปของเขาเลยครับ เพิ่งภาพท้ายอากาศได้ว่านี่เป็นหนากินมันได้ครับนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับนะครับ นะครับถ้วยใบเก่านะครับจานใบเก่าครับ ใส่ได้ทุกอย่างครับ กินง่ายๆครับกัดกินเป็นหน่วยนะครับ เห็นไหมครับใกล้ๆเลยครับ นะครับ เออปัดน้ำเพิงครับ ปัดน้ำเพิงนะครับปัดหัวน้ำเพิงครับแต่ไม่ใช่น้ำเพิงนะครับเป็นบักนัดครับ สับปะรดครับ <laughs> สับปะรดหวานๆครับอ่าเด้อครับมากินน้ำกันครับกินน้ำเขาเด้อครับนะครับผมวันที่พ่อพาหรอกครับผมวันมากินจังซี่นะครับเพื่อคนน้องกับมักไผ่มักมันนะครับบางคนกับบางกติพากันนะครับแล้วก็ปาดแล้วก็กินนะครับ แต่ว่าก็วันที่กัดเป็นหน่วยนะครับนะครับขออนุญาตใส่มือนะครับ <laughs> ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กด เบิ่งคลิปให้จบเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกบวันนะครับเห็นคลิปต่อไปนะครับกินแบบไม่ง่ายนะครับนะครับ กบวันจะจับจังซี่นะครับนะครับ ทำๆเลยครับ อืม ครับเข่าแล้วครับนะครับ เข่ากับว่าฮ้อนนะครับ <laughs> มีอะไรครับ มาเลยครับกินกันกินยังไงครับกินง่ายๆสไตล์กบอ้วนนะครับ ถ้ากินยากกับว่ามันกบอ้วนนะครับ <laughs> หวานฉ่ำนะครับ ยอดครับ ครับ มันคือที่ผมมีเนาะกลับหรอกเด้ครับนะครับ <laughs> หวานอะไรครับหวานดีนะครับบอกนะครับหวานครับสับปะรดชัยภูมินะครับ ผักนัดชัยภูมินะครับหวานแท้ครับของดีเมืองชัยภูมิครับ ดีแล้วครับท่าน ผมว่าจะมักจำที่แล้วครับ นะครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ ยังไงนะครับอิ่มเลยนะครับนะครับ ก็เกิดกินกันมาก็จะแซ่บครับ ยังไงนะครับ หวานนะครับ อืม สำเนียงครับสวัสดีครับ